ครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับไปพี่น้องครับเบิ่งกัน
ก็ได้ออกช่องดังครับ
อ่า สนูว่าวครับพี่น้องครับ
โทษฝรั่งยกโป้เลยแล้ว
อ่ะ โอ้พี่น้องครับฝรั่งยกโป้เลยครับนี่ครับมาเบิ่งครับพี่น้องครับของอีสานบ้านเฮาครับของดีครับ เป็นตะเงินบ่พี่น้องครับเพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นจังสามารถนะครับอันนี้เรียกว่าสนูว่าวครับเรียกว่าสนูว่าวครับ ก่อนที่จะขึ้นสนูว่าวครับเขาก็ต้องลองครับพี่น้องครับลองครับลองสนูครับ โอ้พี่น้องครับอ่อนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนซ่อนพี่น้อง บรรพบุรุษเฮาครับพี่น้องครับอ่อนซ่อนพี่น้องผู้เฒ่าเฮาพาเฮ็ดพาทำพาเฮ็ดพาคว้างมาครับ เดือนวาวครับพี่น้องครับนาฤดูร่มแบบนี้ครับเดือน ธันวาคมครับ เอาพี่น้องครับ ก่อนสิใส่หัววาวก็ต้องนี่แหละครับ มีการ test test นี่พี่น้องครับ test เสียงครับพี่น้องโอ้
ปีบตรงนี้นะ
โอ้ดังดีครับพี่น้องครับโอ้บ่ธรรมดาครับยอดเลยครับพี่น้องครับมือนี้ครับ
มันมันมันขาดเสียงด้วยเนี่ย
เป็นไง
เสียงปี๊บ
นี่นี่ใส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 ่หยังครับนี่
เฮ้ย
อ่าขอโอ้ยเอาแนะนำตัวจังหน่อยนะเพราะว่าพี่น้องเขาอยากรู้จัก
มันมันมันนอลัดลัง
เออซื้อซื้อ เออ เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวถามซื้อก็ได้พระเอกมันบ่พระเอก
แมน
บ้านเฮาฮี
บ้านฮีซอยหนึ่ง
ซอยหนึ่ง
แมน
สุภมิตร
สุภมิตร
โอ้พี่น้องพี่น้องครับผู้อนุรักษ์ของแท้ของโบราณครับสนูเบาครับเดี๋ยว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  ให้ถามได้ให้ถามได้โอ้ยพี่น้องทั้งเพิ่นทั้งเกินเพิ่นอาจสิบ่ค่อยได้หูจักเด้ อันนี้เปิ้นมันนี่เฮ็ดหยังก็เปิ้นเขาเรียกเปิ้นมันบ่
ครับครับครับเปิ้ลนี่ซุ่มรัดลังมาเขามาแตงเอามารีดเอานี่
โอ้สายรัดลังพลาสติกหัวหัวหัวนี่เขาเพิ่นจะได้จึงอยู่นี่
เอาเอาเอายาหมักต่อย
เอาพี่น้องครับยาหมักต่อยครับ
ที่สูตรนี่นี่
เออพับลงไปสิพับลงไปแล้วก็
พับลงไปเขาแตงเนี่ยได้ดีนี่
พี่น้องครับพับลงไปก็มัดบัดนี้ขั้นมันเนี่ยขั้นมันเนี่ย
ขั้นมันก็นี่แล้วกับไม้ไผ่เฮานี่เราเฮ็ดแตง
ไม้ไผ่เฮามีความยาวบ่
ซุปในหัวมันเนี่ยซุปในหัวเบา
โอ้พี่น้องครับเบิ่งครับนี่นี่มองซุปหัวเบา
นี่ซุปในหัวเบานี่เว้ยปล่อยขึ้นเนี่ย
พี่น้อง ครับนี่มองซุปใส่หัวเบาโอ้
บาดนี้มันสิดังบัดขึ้นเลย
เข้าดิเข้าเอายังเฮ็ดนี่
เขาเสียกให้ร่อนนั่นทบบอกเฮ็ดเป็นเส้นไผเส้นมัน
พี่น้องครับเสียงในร่อน
ยังได้เด้นี่
เสียงในร่อน พี่น้องต้องลอกออกเป็นบ่ลอกออก
ออกเอาไปเส้นไผเส้นมัน
โอ้ นี่เข้าพี่น้องครับโอ้สุดยอดครับพี่น้องครับฝีมือของ
เฮ็ด
อาผู้บรรสืบทอดหน้าครับพี่น้องครับ
เอ อนี่นี่
นี่
นี่ เส้นไผ่เส้นมันนะครับเด้อรอดเนี่ยไปเอาเสียกเส้นเดียวกันบ่ได้เด้
โอ้พี่น้องครับเบิ้งเบิ้งครับนี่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  อ่าขันเอาเสียกขันเอาไนลอนมามาเลยนี่บ่ดัง
มัน บ่บ่
เพราะว่ามันพันมาแล้ว
มันพันมาแล้วมันบ่ดัง
บาทที่นี่บาทที่นี่เขามาลอกออกให้มันพันใหม่ตอนถึงลม
ให้มันพันไหมมันที่เกี่ยวลม
โอ้พี่น้องครับสุดยอดสุดยอดฝีมือครับเอาพี่น้องครับเอาเอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบนึงก่อนสิไปใส่วาล์ว ครับ นะพี่น้องครับโอ้เสียง
ยากยากเยอะยังไงอยู่
เอาเอามันสิมีระบบตึงขึ้นนะแม่นบ่
โอ้ยโตครับเนาะ
เอาพี่น้องครับอยากให้เสียงเข่ง
พอยอือดาวพอยมิดต้องไปนอนอยู่ละเอียดดังครับโนด
อยากให้เสียงเข่งตึงขึ้นพี่น้องอยากให้เสียงย่านผ่อนลงนะครับ
พอยอือว่ามันดังครับโนดเจ้าไม่นอนแต่ว่าเราเอ็ดต่อเรียนเบาเนี่ย
เอาพี่น้องสิเอาเสียงแบบไหนนะครับเสียง เสียงนุ่มผ่อนลง อ่าเอาพี่น้องนี่คือคุณสุภมิตรกับพระเอกครับ บ้านห้องฮีครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องเสียงเข่งครับพี่น้องฟังครับ นี่นี่อันนี้คือคือแกงในปริมาณลมอ่าฤดูนี้นะพี่น้องครับขันลมแห้งกว่านี้เสียงสีเข่งกว่านี้ครับผม นี่ครับผม นี่ครับ โอ้มีความตั้งอกตั้งใจอย่างสูงครับพี่น้องครับนี่ครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ นี่ครับ
นั่นเห็นว่า
อ๋อพี่น้องครับเมื่อนี้สุดยอดนะครับ
ล้มมันดังครับเนี่ย
เฮามาเบิ่งการอนุรักษ์ ของดี อ่าตามความคิดสร้างสรรค์ของพี่น้อง ครับอันนี้คือสนูครับก่อนสิขึ้นใส่หัววาวฟืนกับเทสนะครับพี่น้องครับ อ่าครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดครับ
นั่นเห็นว่า
อ่าพี่น้องครับ
ว่าเบิดหน่อย
นี่
ฝรั่งยนยกโป้เลย
อันอันขั้นมันนี่เฮาเฮามีความยาวความสั่นบ่หรือมัน
เฮ้ยไปมันก็ใส่เบาแล้วเนาะพี่ซอย
หรือมันก็ได้ คันว่าวดวงไงใส่อันใหญ่มันบ่
อ่ะอันนี้น้ำ
โอ้ยจะมันฉลาดเห็นเนาะ
คนน่ะ ดังคนว่าได้นอน
โอ้โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ว่าได้นอนเลยเดี๋ยวมีดวงว่าได้นอนเลยถามว่าถ้ามันดังครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิ้นเปิ้นมันนี่สามารถเอาหยังเฮ็ดได้เนี่ย
เฮ้
ถ้าพี่น้องถามมาว่าเปิ้นมันนี่เปิ้นสนูนี่เอาหยังเฮ็ดได้เนี่ย
เปิ้นเปิ้นเปิ้นทุบนี่อันเนาลังเฮานี่
เนี่ยอัดลังมา
แม่นนี่
เพิ่นเพิ่นตะเกาเพิ่นเอาหยังเฮ็ดเนี่ย
มัน ตะเกาดันว่าไงมันมีหวาย
หวายบ่ หวายก็หวายก็ได้บ่
เออมีหวาย
โอ้ครับ
ตะเกาดันน่ะหวายเฮ็ดบาทนี่มันหาหาหวายยากนั่นว่า
เด้ โอ้สมือนี่หาหวายยาก
เออนี่
ก็เลยเอาแบบอันเขาเอิ้นสายหยังเนาะนี่สาย
เอออันอันอันสายปีลันลังเข้ามานี่
โอ้
นี่
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับเมื่อนี้ครับพาพี่น้องมาเบิ่งสนุกครับพี่น้องครับอย่าลืมครับ
ว่าเบิ่งเนี่ยน่ะเราตีไว้บ่ได้เด้อนี่
เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสมบัติชัดทุกเฟรม
เอ อโธ่
เอาสวัสดีพี่น้องนะ
โอ
เอาสวัสดี้คร
ยป้้าโธ่ยังไง
บสวัสดีครับพี่น้องครับ